ตอนนี้เรามาอยู่ในคอนเสิร์ตของคุณ Cory Wong เนาะ
ครับผม
แล้วก็คุณจักรเขาแบบน่ารักมากเลยเขาเตรียมกีตาร์มาแล้วเขาจะรอให้พี่
ครับ
Cory Wong เขาเซ็นเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอเป็นกำลังใจแล้วกันเพราะว่าตอนนี้
ได้ครับ
คอนเสิร์ตเลิกแล้ว
คนโคตรเยอะ สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้นะเพื่อนๆ เป็นคลิปที่ผมดีใจมากที่สุด แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าวันนี้ผมกำลังจะไปดูคอนเสิร์ต Cory Wong ครับ วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นวันที่ Cory Wong มาทำการแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยครั้งแรก Cory Wong เป็นใคร ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูอยู่แล้วไม่รู้จักนะ ผมแนะนำห้ามพลาดกับผู้ชายคนนี้ Cory Wong เนี่ยเป็นมือกีตาร์ที่ปฏิวัติวงการกีตาร์ฮีโร่เลย ส่วนใหญ่เราจะคุ้นชินกับการที่กีตาร์ฮีโร่เนี่ยโซโล่ใช่ไหมเล่นปั่นโชว์ skill แต่ Cory Wong ครับเป็นมือกีตาร์ฮีโร่สายตีคอร์ด แล้ววันนี้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียวเขาแบบขนวงมาด้วย ซึ่งวงเขาอ่ะโคตรโหดเพื่อนๆ ไล่ไปตั้งแต่เบสกลองและ brass section นะ ผมต้องบอกเลยว่าวันนี้ใครที่พลาดนะน่าเสียดายมาก แต่ใครไม่ได้ไปก็ลองไปดูไลฟ์คอนเสิร์ตต่างๆ ตามช anel ของ Cory Wong นะครับ แล้ววันนี้มี challenge ที่ผมอยากจะทำเลยนะ ผมเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นแบบแฟน Cory Wong ตัวยงเลย ตั้งแต่แบบ plug-in เขาที่เป็นแบบใน Neural DSP ผมก็ซื้อมาใช้งานนะครับ รวมถึงกีตาร์ไฟฟ้าผมก็ซื้อมาใช้งานนั่นก็คือตัวนี้นะครับนะ สวยงามมาก ๆ เลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมรักไม่ค่อยได้เอามาเล่นด้วย แล้ววันนี้ครับผมจะไปตามหา Cory Wong เราจะเอากีตาร์ตัวนี้ไปให้ Cory Wong เซ็นนะ ก็ไม่รู้ว่าเราแบบจะสามารถเข้าไปให้เขาเซ็นได้ไหม เพราะว่าวันนี้แบบคิดว่าคนต้องเยอะมากๆ และ FC เขาต้องเยอะมากๆ แต่เอาเป็นว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ไหนๆเขามาแล้วผมจะ challenge ตัวเอง ผมจะตามหาและก็จะตามล่าลายเซ็น Cory Wong ให้ได้ ซึ่งจริง ๆ มันมีลายเซ็นอยู่แล้วเห็นปะแต่ลายเซ็นเนี้ยมันก็เป็นลายเซ็นที่แบบไม่ใช่ลายเซ็นที่เขาเซ็นจากมือไง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้เขาเซ็นให้ได้จากมือเขาเลย ก็เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าคลิปนี้ผมจะทำสำเร็จไหมกับการตามหามือกีตาร์ไอดอลของผม และตามล่าลายเซ็นของเขา Cory Wong ครับ ลืมบอกไปครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเรียนกีตาร์กับผมที่สตูดิโอตัวต่อตัวกับผมกับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆดูกีตาร์เยอะมากนะ เพื่อนๆสามารถมาเล่นได้ทุกตัวของผมเลยผมให้เล่นนะ ก็ทักมาได้ที่เพจทาง Facebook หรือว่า Instagram นะครับ อย่าลืมนะใครอยากเรียนทักมาไปจริงๆแล้วครับ ไปเจอกันที่มูนสตาร์ครับ เพื่อนๆครับ ผมกำลังขับรถอยู่อ่ะ แล้วผมถึงก็ต้องจอดรถเลยดูดิ เขากำลังซ้อมอยู่อ่ะ สุดยอดอ่ะ นี่คือแบบตอนนี้อยู่ลำลูกกาอยู่เลยอ่ะ ถ้าแบบเราสามารถแบบมี connection รู้จักกับใครนะเราแบบอยากไปพังประตูดูเขาเลยตอนนี้เพราะเขาอยู่ที่มูนสตาร์นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเคารพเขานะ เพราะว่าผมว่าฝรั่งเนี่ยเขาแบบซีเรียสมากนะ เรื่องความเป็นแบบ personal เรื่องความเป็นส่วนตัว ก็อันนี้ก็ถือว่าเขาแบบเป็น จอมที่ชอบแบบ entertain คนดูนะดูดิ ตอนนี้มีคนดูอยู่แบบเกือบ 300 คนอ่ะ เมื่อกี้ผมก็เปิด IG เห็นมันเด้งขึ้นมาผมติดตามนี่ผมจอดรถดูอยู่เลย นี่ยังแบบอยู่ทุ่งนาอยู่เลยอ่ะ ดูดิ
So I'm not even sold that that is.
สุดยอดนะเพื่อนๆ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ นี่รู้สึกแบบว่าไม่อยากขับรถแล้ว อยากแบบจอดรอดูเขาซ้อมเนี่ย ใครดูอยู่บ้างเนี่ย ถ้าตอนนี้ที่ทุกคนดูคลิปอยู่ใครได้ดูไลฟ์ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขับรถไปเรื่อยๆดีกว่า แล้วผมก็จะฟังเขาซ้อมเขา sound check ไปด้วย ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเจอกัน มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็เห่อจัดเลยอ่ะ มาตั้งแต่แบบฟ้ายังไม่มืดเลยอ่ะ ซึ่งเขาเล่นตอน2ทุ่มนะ แต่ผมก็กลัวรถติด แล้วก็กะแบบมาดูลาดเลาก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราแบบจะเอากีตาร์ไปให้เขาเซ็นได้ไหม นี่ก็แบบพกกีตาร์มาแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองลุยๆดู หวังว่าวันนี้เราจะฟลุกได้ให้ Cory Wong เซ็นกีตาร์นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันครับ ทุกคนครับ ภารกิจไม่น่าจะล้มเหลวแน่เลย คือตอนนี้มาถึงเขาห้ามเอากีตาร์เข้าฮอนะ แล้วเราก็ จะแบบออร์แกนิกอ่ะ เราจะไม่มีการใช้เส้นอะไร ถ้าเราไม่ได้ก็คือไม่ได้ และความเจ็บช้ำก็คือเขามีแบบ meet and greet ด้วยอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ นี่ผมไม่รู้อะไรเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ครับ เราแอบให้ดูนิดนึงครับ โอ้ย นี่ครับ มือเบสของ Cory Wong ครับ เดี๋ยวผมก็แบบรอไปเรื่อยๆมาเผื่อแบบฟลุกๆ แล้วแบบ Cory Wong เดินมาทักอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ Hi จัก ฉันเคยดูchannel JakNatthaphon อันนี้ฮาเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆแล้วกัน คิดว่า ต้องลุ้นครับ เผื่อเราจะสามารถทำได้นะ
Hey, what's happening, everybody? Glad to be here. Much love, Bangkok.
มือกลองครับ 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 เราขอ hello hello
Oh, look at that. <laughs> That's
ก็อันนี้มีความรู้สึกแบบเหมือนเป็นเด็กเลยอ่ะ คือจริง ๆ ที่นี่นี่แบบ ผมมาเล่นคอนเสิร์ตบ่อยมาก ถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยมาดูคอนเสิร์ตที่นี่เลย วันนี้ก็ เป็นอารมณ์เหมือนแบบว่า เออ เหมือนเป็นเด็กแล้วเราก็ได้มาดูไอดอลของเรานะ ก็สนุกสนานดีแล้วตอนวันนี้เชื่อว่าแบบนักดนตรี เยอะมาก แล้วก็จะไม่ได้แต่มีมือกีตาร์ด้วย เพราะว่าวงเขาแบบหลากหลายอ่ะ น่าจะมีแบบมือเบส มือกลอง แล้วก็พวกแบบเครื่องบงเครื่องบาสก็น่าจะมาดูนะ เพราะว่า วงเขาครบทุกเครื่องจริง ๆ ตอนนี้ก็ รอไปเรื่อยๆนะเผื่อแบบ Cory Wong จะเดินมาชงเดินมาฉี่นะ เราอาจจะฟลุกได้ลายเซ็นก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอย่าเพิ่งถอดใจครับ แล้วก็เนี่ยมีหลาย ๆ คนก็น่าจะเอากีตาร์มาให้เขาเซ็นนะ ทุกคนครับผมรู้สึกแบบหมั่นไส้แล้วก็ไม่ถูกโฉลกน้องเขามากเลยอ่ะเขาได้ลายเซ็นแล้วอ่ะไหนโชว์ให้พี่ดูหน่อยดิ
มี audio interface ครับ
ครับผมแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็ เอฟเฟกครับ
ครับ และกีตาร์ด้วย
ใช่
โหดูดิแล้วแต่ไหนลองเอากีตาร์เราออกมาสิ กีตาร์เรา มันแต่มันไม่ใช่ของจริงอ่ะ โอ้โหดูดิทำไมถึงได้เข้าไปอ่ะแล้วทำไมไม่บอกพี่เลยพี่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
จริงๆ ผมเล่น เกมของ สิงห์ฮะ
เอาเหรอ
Experience ครับ
อิจฉาครับเพื่อนๆ ก็ดีใจกับน้องนะครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ฮาร์ดครับฮาร์ด
ฮาร์ดใช่ไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ทำให้พี่อิจฉา เดี๋ยวเราจะตามล่าลายเซ็นกันต่อไปนะครับ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวในระหว่างที่รอนะ แล้วเราก็สิ้นหวังมาก เรามาสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆแล้วเพื่อนๆที่มาดู Cory Wong ดีกว่าว่าเขาแบบทำไมถึงมาดู แล้วก็นิยามคำว่า Cory Wong เนี่ยเขานิยามว่ายังไงครับ
มาหาประสบการณ์ครับผมเรียนห้องดนตรีก็เลยอยากลองมาศึกษางานดูครับ
พอดีผมชอบเขามากเพื่อนผมให้ดูมันคนแรกๆ แล้วเป็นมือกีตาร์ที่ผมชอบมาก
และนิยามคำว่า Cory Wong หน่อยครับ
โอ้ This is my father เลยครับ
เจ
พ่อผมเลย
โยโย่
โย
แล้วพ่อจริง ๆ จะน้อยใจไหมเนี่ย
แม่พ่อผมว่า
เป็นหนึ่งในไอดอลที่แบบทำให้เริ่มสนใจในการเล่น rhythm ครับผมเลยแบบอยากมาดูไอดอลตัวเองครับ
โอเคแล้วนิยามคำว่า Cory Wong หน่อยครับ
มือขวาไฟลุกครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
ครับผม
ก็เป็นไอดอลคนหนึ่งที่ทำให้ปกติผมเล่น rhythm อยู่แล้วก็ทำให้เล่น rhythm แบบสนุกกว่าเดิมเยอะเลยครับ
แล้วนิยามคำว่า Cory Wong หน่อยครับ
มือขวาไม่มีกระดูกครับ <laughs> สับขนาดนั้นไม่น่ามีแล้วผมว่า
ฟังมาตั้งแต่ Vulfpeck แล้วครับ แล้วเห็นเขาทำคนเดียวก็ ฟังมานานแล้วอยากมาดูในสุดครับมาไทยอะไม่รู้จะมาอีกทีเมื่อไหร่
แล้วนิยามคำว่า Cory Wong ว่าไงครับ
คอมเพรสเซอร์ฮะ
อ้าวนิยามว่าคอมเพรสเซอร์โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับป๊อปคอร์นด้วยครับ
Cory Wong เนี่ยเป็นแนวที่บ้านเราไม่ค่อยได้ดูด้วยก็เลยสนใจในคอนเสิร์ตนี้ครับ สนใจมากทั้ง เพราะว่านักดนตรีเก่งทุกคนน่าสนใจ
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับ เป็นมือกีตาร์ที่ผมได้เอาวิธีการของเขาแล้วก็เพลงของเขาครับไปปรับใช้กับสิ่งที่ผมทำอยู่ก็คือเครื่องดนตรีพิณครับ สุดทีนครับ
เป็นมือพิณที่แบบทั้งประเทศน่าจะรู้จักนะ ก็คืออยู่วงเอเชียเซเว่นนะครับ แล้วก็ฝากติดตามวงเอเชียเซเว่นด้วย แล้วก็ทัวร์กับพี่สิงโต
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆชอบเขาอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับก็ชอบสไตล์การเล่นของเขาอะไรเงี้ยครับที่แบบการที่เป็นมือกีตาร์ rhythm แต่ทำไมมันช่างโดดเด่นได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
เปลี่ยนโลกไปประมาณนึงเลยจากความเคยชินที่มือกีตาร์ต้องแบบโซโล่
ใช่โซโล่แล้วจะเด่น
ยับยับ เด่นเด่นอันนั้นก็เป็นอีก way นึงแต่นี่เขาสร้างหนทางใหม่
ใช่
งั้นขอคำนิยามคำว่า Cory Wong หน่อยครับ
คำนิยามของผมอ่ะผมว่าเอามือขวาแล้วกันครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าเขามีเทคนิคของมือขวาที่แบบโอ้โหสำหรับผมคือมัน Amazing มากครับครับ
ตอนนี้เราอยู่กับยูทูบเบอร์สายกีตาร์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ อยู่กับคุณพีทนะครับ ช่อง Peter Salt นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
วันนี้เพราะเหตุผลอะไรครับถึงมาดู Cory Wong ครับ
ผมว่าเขามาแล้วอ่ะเราจะได้เห็น guitar hero สักกี่คนที่มาเล่นที่ไทยในช่วง top form อะครับถูกไหมเราเคยไปดูมือกีตาร์ฮีโร่หลายๆคนที่ไปเล่นที่ไทยแต่บางทีก็เหมือนเขาก็แบบผ่านช่วง top form ช่วงสร้างชื่อไปแล้วอ่ะแต่
ครับ
Cory Wong เนี่ยเพิ่งแบบกำลัง peak เลยอะครับ
On time อ่ะ
ใช่ช่วงที่เขากำลังสร้างชื่อ ช่วงที่เขากำลังแบบ top form จริง ๆ ทั้ง technical ทั้งเรื่องความสดความแบบความสนุกอะไรของเขา
ทั้ง band เขาด้วย
ใช่
ก็คือไม่มีคิดว่าไม่มีใครไม่รู้จักอะมือกีตาร์
ซึ่งโอ้โหก็ guitar hero ยุคนี้ครับ แล้วสับคอร์ดยังไงให้เป็น guitar hero ได้ครับ ผมว่าคือเขาคือ guitar hero เลยครับ
ครับผม ขอคำนิยามคำว่า Cory Wong ครับ
สับเละครับ แต่เละในทางที่ดีนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ฝากเข้าไปติดตามเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
channel คุณพีทปีเตอร์ซอลนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับจาก
เดี๋ยวเราไป enjoy กันข้างในต่อครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ
เหตุผลที่วันนี้พี่ต้องสละเวลามาดูนี่เพราะอะไรครับ
จะบอกว่า Cory Wong นี่เป็นมือกีตาร์ที่ค่อนข้างจะมหัศจรรย์นะครับเพราะว่าพี่รู้จักเขาครั้งแรกก็คือดูจากใน
ครับ
Spotify นี่แหละ แต่ว่ารู้จักจริง ๆ เลยคือตอนที่เขามาแจมกับ Dirty Loop
อ๋อ
คือปกติ Dirty Loop เขาจะไม่มีมือกีตาร์ใช่ไหม
ครับ
พอมีมือกีตาร์เข้ามาเติมเต็มเข้าไปกลายเป็นว่าแบบคลิกกันมาก แล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบโคตรเก่งอะแต่โดยที่เขาไม่ต้องโซโล่เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
สับคอร์ดอย่างเดียวมหัศจรรย์มาก นิยามของคำว่า Cory Wong นะครับก็คือสับคอร์ดอย่างเดียวมันชิบหายเลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอข้างในครับพี่
ครับ เจอกันครับ
เราอยู่กับสุดยอดมือกีตาร์คนหนึ่งแห่งยุค generation นี้เลยครับ ไม่มีใครไม่รู้จักพี่ชายคนนี้แน่นอน พี่แชมป์เพเซนโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็แน่นอนครับว่าแนวทางการเล่นของเขาเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของผม
ครับ
หลาย ๆ เรื่องเลย เพลงเขาผมก็ฟังอัลบั้มเขาก็มีนะครับก็ไหน
ครับ
ๆ มาเมืองไทยแล้วก็อยากมาฟัง sound มาเสพบรรยากาศมาดูซิว่าตัวจริง
ครับ
ๆ เนี่ยจะสุดยอดขนาดไหน Mister Funkman
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แชมป์มากครับ แล้วก็ไปติดตามพี่แชมป์ได้ตามคอนเสิร์ต
ตามคอนเสิร์ตของสแตมครับ แล้วก็ใน
แล้ว
Facebook ก็มีเพจของผม
พี่แชมป์แบบเล่นกีตาร์บ่อย แล้วก็มีแบบคลิปสอนเล่นเพลงของวง Crescendo
ใช่ใช่ใช่ก็ลงเรื่อยๆใช่ครับ
ครับ ขอบคุณพี่แชมป์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจากขอบคุณครับ
โอเค เราอยู่กับโทนี่โบกี้ไลออนนะโห น้องๆ ทุกคนที่ดูอยู่น่าจะรู้จักพี่โทนี่แน่นอน
ก็หลักๆเลยคือคุณ Cory Wong อยู่แล้วเนาะพี่เนาะชื่อนี้ก็เรา skip ไม่ได้นะ คนนี้ต้องมาแน่นอนแล้วก็ด้วยเขาเรียกว่าอิทธิพลของเขาในความเป็นมือกีตาร์ในยุคนี้ก็คือเรามองข้ามไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ก็คือต้องมาดูของจริงให้ได้เลยครับ
ครับผม
ก็คือคุณ Cory Wong ก็คืออาจจะเป็นสาย soul สายฟังก์หรือร็อกอ่อนๆ ที่มีภาษาเป็นแจ๊สซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้พลาดกันไม่ได้
โอเค
อันนี้เป็นภาษาที่ band ใช้กันนะเรียกไก่แล้วกัน แต่ไม่ใช่ไก่ที่แบบว่าแบบไก่อ่อนนะแต่เป็นไก่ที่แบบ
โอเค ครับ ครับกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตัก
โยกอะไรอย่างเงี้ยเออใช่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 เหมือน chicken picking อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ประมาณนี้
โอเค ขอบคุณโทนี่มากครับ
ขอบคุณครับพี่จักร
เชิญไปกินน้ำเก๊กฮวยต่อได้
เอ้ยแต่ว่าโฆษณาอย่ากดข้ามนะครับ สงสารพี่จักรเขาดูด้วย <laughs> จัดให้ครับพี่
โอเค วันนี้เราอยู่กับน้องเซฟนะครับ ก็เป็นมือกลองที่ทุกคนน่าจะหมั่นไส้มากที่สุดในประเทศ
ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้มาเลยอ๋อขอโทษครับ
ใจเย็น วันนี้คิดยังไงครับ
เฮ้ย
ถึงมาดู Cory Wong ครับ
ก็ผมเห็นเขาแบบดูแบบเล่นแบบ groove ดี ผมจะมาเช็คว่าแบบเขา groove จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ แบบ ถ่ายทำหรือเปล่า
ใช่ว่าแบบของจริงเปล่าแบบเฮ้ยมันเป็นคอนไทหรือเปล่าเล่นตรงๆอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อไป edit มาหรือเปล่าโอเค
ใช่ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวรอดูรอดู
ได้ รอดู รอดู
เห็นว่าตอนมาเขาซ้อมใช่ไหม
ครับ
อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นนะ แต่อาจจะตื่นกลัว นี่เฮียโดนเรียบร้อยกูโดน
อ๋อ นิยามคำว่า Cory Wong หน่อย
Cory Wong เหรอผมชอบเวลาผมฟัง Cory Wong ผมจะชอบพูดว่าโยกคอไก่
JK
โยกคอไก่อ่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอข้างในครับ
นะเดี๋ยวไปเจอข้างในครับผมขอบคุณครับพี่
วันนี้ครับเจอแต่คนดังๆจริงๆครับ อยู่กับน้องหนึ่งนะครับ น้องหนึ่งเล่นให้ใครบ้าง
ตอนนี้มีโยบอยทีเจครับน้องเจ้านายแล้วก็4EVE
ครับผม
ครับผม
โหยพี่อยากไปเล่น4EVE บ้างอะ
ผมห่วงครับพี่ไม่ได้
ไปเล่นฟรีก็ได้
อันแน่
แน่ๆหนึ่งบอกได้ครับ แต่ว่า
<laughs> พี่อยากเล่นดนตรีใช่ไหม
พี่อยากเล่นดนตรีใช่ไหมบอกพี่ไปเล่นได้แต่ผมเอาตังค์นะ
ส่วนใหญ่อะที่มาที่งานที่คอนเสิร์ตที่มาไทยเนี้ยจะเป็นมือกีตาร์สายโซโล่ซะเยอะไง
ครับผม
เราก็เลยอยากมาดูแบบสาย rhythm บ้างแล้วเราก็ชอบที่เขาเพลงเขาพี่
ครับ
ที่เขาแบบว่า produce เพลงเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
โอเค แล้วก็ขอนิยามคำว่า Cory Wong หน่อยครับ
สับแล้วกัน
เจ๊
เย้เลยครับผม
โอเคขอบคุณครับหนึ่ง เดี๋ยวไว้ไป
ครับ
enjoy กันข้างใน
ได้เลยครับพี่
ขอนิยามคำว่า Cory Wong หน่อยครับ
เด้งดึบๆครับ
เอ้ย ขอบคุณครับ
สนุกแน่นอนคืนนี้เจอกัน
ตอนนี้ก็เศร้ามากเลยนะครับเพื่อนๆ ผมดูทรงแล้วนะ เราไม่ได้แน่เลยอะลายเซ็น Cory Wong อะแล้วตอนนี้ก็คอนเสิร์ตเขาก็จะเล่นแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องทำตามกฎนะ อันดับแรกก็คือห้ามเอากล้องเข้าแน่นอน แล้วก็ห้ามเอากีตาร์เข้าด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ก็ภารกิจเราล้มเหลวนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็เราได้มาดูเขาเราก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นตอนเลิกอีกทีนึงแล้วกันว่าไม่รู้ว่าจะสามารถไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆตอนเขาโชว์แล้วกัน
เข้ามาถึงใน hall เนี่ยผมตกใจเลยครับเพื่อนๆนึกว่าอยู่ต่างประเทศนะ sound แบบโคตรดีอ่ะดีมากๆอย่างที่ผมไม่เคยได้ยินสดๆมาก่อนแล้วเขาก็ขนทั้ง sound engineer ขนทั้งแบบคนทำ lighting มาเองนะก็แบบพิถีพิถันมากๆเลยแล้วถ้าใครได้ดูไลฟ์เนี่ยเขาซ้อมกันจริงจังมากก็ถือว่าคนแน่นเอียดนะโหภูมิใจกับ Cory Wong จริงๆเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงแบบสดๆจากกล้อง iPhone เลยนะเล็กๆน้อยๆพอเป็นบรรยากาศนะครับและใครอยากดูโชว์เต็มๆหรือโชว์ต่างๆเนี่ยไปติดตามได้ที่channel ของ Cory Wong เอานะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ จะมีมือกีตาร์สักกี่คนกันครับที่ตีคอร์ดแล้วมีคนเฮตามขนาดนี้ คือแบบแค่เขาเล่นคอร์ดนี่แบบโคตรมันอ่ะ แล้วการได้ไปดูจริงๆแบบโหเสียงกีตาร์เขาเป็นเสียง clean ที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้ยินสดๆจากหูเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เขาเล่นเก่งอ่ะ เขาทั้งแบบ entertain ทั้ง perform แล้วเพลงของเขาการแสดงของเขามันเป็นการแบบสื่อสารกับคนดูให้คนดูได้แบบเข้าใจเลยอ่ะแบบผมรู้สึกแบบคุ้มค่ากับการมาดูมากๆเลยนะ ตรงจุดที่ผมยืนเนี่ยก็เป็นจุดที่ใกล้ๆกับตรงที่ Front of House ก็คือแบบตรงที่ Sound Engineer อยู่นะ บอกเลยครับใครพลาดน่าเสียดายมากเป็นบุญหูจริงๆ ส่วนภารกิจของเรานะครับ การตามล่าหาลายเซ็น Cory Wong เนี่ยผมยังไม่ยอมแพ้ครับ เดี๋ยวผมจะยอมเลยออกมาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปเอากีตาร์ที่รถ แล้วเดี๋ยวจะมาดักรอตอนเขาเลิก ตามไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ลายเซ็น Cory Wong ไหม
ทุกคนครับเราอยู่กับโคลี่รัตครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในคอนเสิร์ตของคุณ Cory Wong เนาะ
ครับผม
แล้วก็คุณจักรเขาแบบน่ารักมากเลยเขาเตรียมกีตาร์มาแล้วเขาจะรอให้พี่
ครับ
Cory Wong เขาเซ็นเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอเป็นกำลังใจแล้วกันเพราะว่าตอนนี้
ได้ครับ
คอนเสิร์ตเลิกแล้ว
คนโคตรเยอะ
คอนเสิร์ตเลิกแล้วแต่ว่าพี่จักรเขาเตรียมกีตาร์มา
ครับผม
รอดูว่าพี่จักรจะได้ลายเซ็นจาก Cory Wong ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมรอเชียร์ตรงนี้
ได้ครับ
ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือบอกได้เลย
แล้วกีตาร์ก็ฝากพี่ไว้
แล้วเดี๋ยวผมเอาไปขายต่อ
เอางี้ครับถ้าผมได้100,000ครับพี่รัฐ
100,000เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะ
เอาไหมครับ
เอางี้ถ้างั้นนะผมซื้อก่อนเซ็นได้ไหม พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ผมเชื่อว่าพี่จักรไม่ขายหรอกแต่ว่าคือแต่อยากเห็นอยากอยู่ใน
ไม่ขายไม่ขายหยอกเล่นหยอกเล่น
moment ที่ว่าเนี่ยจะเอาไปขอ
ครับเดี๋ยวจะให้เซ็นตรงนี้เลยหรือว่าพี่รัฐเซ็นก่อนเลยไหม
ศิลปินที่เราชอบอะเนาะ ไม่เอา
เฮ้ยแต่ผมอยากได้จริงๆอ่ะอยากได้ลายเซ็นพี่รัฐจริง
อ๋อเดี๋ยวเราไปเจอกันบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เขานานๆมาที
ๆได้ อย่างนั้นสัญญากับลูกช่องหน่อยว่ามีโอกาสจะมาร่วมช่องผม
แน่นอนครับผมจักรเขา
เดี๋ยวเชิญพี่รัฐมาแจมกัน
love กันอยู่แล้วนะครับอันนี้เชียร์กำลังใจให้เป็นกำลังใจให้พี่จักรนะครับได้ลายเซ็นของเขาบอกนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ ขอบพระคุณพี่รัฐ
ครับ
Cory Wong ยังไม่ออกมานะครับเพื่อนๆแบบ เขาคงแบบเหนื่อยนะเขาก็ต้องพักผ่อนตอนนี้เราก็แบบใช้วิธีการครับ คือ Cory Wong อ่ะเขามาขอโม้หน่อยเขามากดหัวใจที่แบบผมไปแท็กเขาไว้อ่ะเนี่ย ผมก็เลยให้น้องเนี่ยเขาช่วยพิมพ์บอกว่าเฮ้ยแบบ ช่วยแบบออกมาหน่อยได้ไหม <laughs> อยากเซ็นส่งไปแบบเกรียนๆนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมก็เตรียมกีตาร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็รอนะ ก็รอกัน แล้วก็ไม่ได้รอแค่ผมคนเดียวเลยแบบมี น้องๆทีมงานแบบรอเยอะมาก Cory Wong ยังไม่มาครับ เราโดนขอลายเซ็นแทน
เซ็นทับ Cory Wong เลยไหม
เฮ้ย เซ็นทับ Cory Wong เลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ โอเคมาเดี๋ยวพี่เซ็นให้ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะตอมครับ
พี่เขินมากเลยนี่พี่เป็นเกียรติมากเลย เอาอยากได้ตรงไหนว่ามา
เอาแถวๆนี้ครับ
โอเคครับ
Cory Wong
อุ้ยเขินเลยครับ เดี๋ยวขอ เฮ้ย Cory มาแล้วเหรอ โอ้ยคุณอยู่ข้างใน แป๊บหนึ่งนะน้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะครับ ทุกคน เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ขอเฝ้า Cory Wong ต่อนะ ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ตอนนี้เรายืนรออยู่ก็เขาเรียกว่าการเวลาพิสูจน์คนครับดูครับเพื่อนๆจากที่คนเยอะๆนะครับ เหลือกันอยู่แค่คณะเล็กๆนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเวลาเขาออกมาเนี่ย เราจะได้แบบเนาะเผื่อว่าคนเหลือน้อยเผื่อว่าเขาจะแวะ อันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าเราแบบ พี่ Cory Wong เนี่ยเขาจะแบบออกมาจากประตูนี้ไหมแต่ตอนนี้ครับเพื่อนๆรถเขาสตาร์ทแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเขาก็ต้องกลับบ้านนะผมว่า เอ้ยไม่ได้กลับบ้าน <laughs> ยังไงเขาต้องกลับโรงแรม เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปจาว่าต่อ ก็เขาต้องออกทางนี้แน่นอน เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะครับ one two three yeah thank you
Great. Yes, of course.
โอเคครับทุกคนก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ให้เขาเซ็นเนี่ย เราถ่ายไว้ไม่ทันนะครับ แต่นี่โชว์เลยวู้ สุดยอดอ่ะ ดีใจมากแล้วก็แบบใจดีมากอ่ะ เดี๋ยวขอเขาเติมหน่อยดีกว่า ขอ
โอเคครับ
โชว์ดิขอพี่ยืมปากกาหน่อยนะ
Oh yeah.
โอ้ thank you โอเคครับ
There you go.
ก็ตอนนี้เราได้ ลายเซ็นครบแล้วนะ แบบคุ้มค่ากับการแบบรอคอยมาก ๆ เลย ได้สเปซ ทั้งแบบลายเซ็นตรงนี้นะ แล้วก็ เซ็นตรงข้างหลังนะ ก็โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะทางทีมงานที่จัดคอนเสิร์ตดีๆนะ แล้วก็ Cory Wong เขา nice มากใจดีมาก เย้วู้
All right. Yes. Thank you.
See you
See ya.
โอ้โห จบแล้วดีใจไหมดีใจไหม
สุดๆพี่
ดีใจไหม โอเค ไหนไหนไหนอวดกันหน่อยอวดกันหน่อย
ผมสองที่เลย
นี่
เผื่อ
เผื่อมันลอกโอเค
ใช่
พี่ฝากถือกีตาร์แป๊บหนึ่ง ปั๊บก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้JakNatthaphonด้วยนะครับ แล้วสำหรับ FC Cory Wong ก็ตามไปดูได้ ในช่องของเขาเนี่ยแบบโหมีแบบ live session คอนเสิร์ตดีๆ เยอะแยะมากมายนะ ก็ขอบคุณน้องๆด้วยวันนี้อยู่กันแค่แบบ 20-30 คนเองอะจากเป็นร้อยๆอะวันนี้ก็เราประสบความสำเร็จแล้ว เย้ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ